ฮะ
วันนี้ครับเดินเครื่องน็อตขาดสามตัว
โอ้แล้ว
วันนี้นะครับวันนี้คือการนี่คือเครื่องเป่าขวดครับเครื่องเป่าขวดนะครับน็อตมันขาดนะครับนี่คือ เราจะรีวิววิธีการเอาน็อตออกนะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายให้ดูว่าตรงที่ว่าน็อตขาดอยู่ตรงไหนนะครับเรารีวิวให้ดูก่อนนิดนึงนะครับ นี่คือเครื่องเป่าขวดนะครับเดี๋ยวตอนเป่าของเราจะให้ดูตอนนี้เครื่อง น็อตมันขาดนะครับสามตัวครับว่าเราจะเอาออกวิธีไหนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ อันนี้ยังหาไหลอยู่นะครับ นี่คือ preform เขาเรียกว่า preform นะครับเนี่ยครับที่จะออกมาเป็นขวด คลิปนี้ขอแค่นี้นะครับ นี่ว่าผมทำในเวลางานครับ แล้วมีหัวหน้ามาบ่นให้